หูดังแห้งยังไง
หูดังแห้งๆอะ มันสงสัยมันขาดน้ำ มันไม่ได้กินน้ำ
มันก็จะให้มันหูดังเปียกเอาของเจ้าน่ะ ไม่มันดม
เอ้ย เนี่ย แดงน้อย
เอาของผู้ไทยแม่ ไม่มันดม
แม่น เอากิน กิน เนี่ย ให้ลิลลี่หุงข้าวเลยนะ หม้อใหญ่ๆ เลย ซื้อไก่มาสักตัวหนึ่งให้มันกินไปเลย
เบิ่งสันหลังเนี่ย
มันไม่มีฮอดกระดูกเบิ่งแน่
ไม่มีเลย
เอ้ย รูปหล่อแท้วะ แดงน้อย
ขนมครกนะ ที่มึงดูขนมครก
กิน นมครกก็กินนะ ให้กินไปเลย รูปหล่อแท้วะ เอากินไป
บ่ได้กินจ้อย
คิดถึงนะสิ ใช่ไหม คิดถึง แดงน้อยเอ้ย ทำเป็นมาแอบถ่ายเฮือน แอบถ่ายหมา โอ้ย อีพวกกระจอกเอ้ยเนาะ อีพวกหมาลอบกัดเอ้ย อันสูน่ะสิเฮ็ดไปเพื่อประโยชน์อีหยัง กูบ่เข้าใจ สูสร้างเพื่อหยัง พากันไลฟ์สดด่าครอบครัวกูนะ เฒ่าพอสิตายแล้ว แต่ละอีห่าแต่ละโต ทำไปเพื่ออะไร บ่เห็นกูประกาศหากูว่าซั่น สูสิประกาศเฮ็ดหยังแล้ว สูสิเฮ็ดหยังกูล่ะ
ได้คอนเทนต์อันนำตูน่ะ ก็ขอบคุณตูนะเด้อ
โอ้ย กูบริจาคยอดไลค์ให้สูซะ กูสมเพชสูเหลือเกิน วันๆ สูบ่ได้มีงานมีการเฮ็ดหยัง
เออ ใส่บ้านผู้ตูนี่เนาะ
เออ สมเพชสูบ่ว่าอีห่าเฒ่าได้สิโล่งๆ เลย
ที่ว่า
ออกมาด่ากูละกา ไปแล่นเข้าวัด โอ้ย อีสันดานหมามึงเอ้ย
เขาติดบุญคุณเฮาเด้อ
แม่นเลย แม่นสูสันดานหมาให้ เบิ่งแน่บักแดงน้อยกูนะ ถ้าสูแน่จริงนะ กูข้ามฮั้วนั่นเข้ามาโลด กูบอกนะ บ่ต้องมาแอบถ่ายอยู่นี่ กล้องวงจรมันอยู่นี่ มันก็เห็นทั้งสองโตเลย เออ กูบ่อยากไปปรับไปไหมสูดอก กูเบิ่งสูแล้ว สูมีปัญญาให้กู กูบอกว่าให้ซะ ปรับไหมได้ก็บ่เกิน 1,000 2,000 5,000 ด้ำหมื่นนะ กูบ่เอาเงินส่ำนะฮะ เออ เข้าใจสกะโหลกสูไว้โลด เบิ่งมะเขือเทศกูนะ ปีนเข้ามาโลดนะนี่ เอาบันไดน่ะเด้อ ถนานะ กูแนะนำสู เอาบันไดน่ะข้ามเข้ามา ขึ้นไปเลยหลังบ้านกูนะ อย่าพากันเฮ็ดกระจอก เฒ่าพอสิตายเลย อย่าให้กูได้ถอนหงอกสูนั่น หงอกหัวหีสูนั่น บ่แม่นหงอกหัวสูเด้ หงอกหีสูนั่น เออ ตายละ ถ้ากูข้ามมาไทยคึกคะนอง ถ้ากูข้ามไปลาวก็คึกคะนอง เออ มึงข้ามมาเลยนะ กูรอกระทืบมึงว่าซั่น พอกูไปลาวนะ มึงอย่าหนีไปอยู่บ้านมึงนะ ถ้ามึงแน่จริงมึงข้ามมานะ โอ้ย กูย่านแม่สูหลายเนาะ บ้านเมืองมีกฎหมาย เอากฎหมายพุ่นมาเฮ็ดกันนะ ถ้าสุแน่นะ ถ้ากูผิดกูก็ว่ากูผิด คนแบบกูนะ กูผิดกูจ่ายโลดเงินนะ กูบ่ได้ไปลำลี่ลำไรหรอก กูบ่กินอีก กูบ่อัน หมามันเคยกินขี้แล้วล่ะกินอีกค่ะ กูบ่เฮ็ดดอกแบบนั้น คำมั่นสัญญาต้องให้กัน ให้เมียน่ะต้องเป็นคำมั่นสัญญา บ่แม่นเคยกินขี้แล้วล่ะ แล้วก็กินอีกนะ เอ้ย บักแดงน้อย กูบ่ได้กินขี้คือสูแล้ว สิบอกให้ เบิ่งนะความมาอ้วน แดงน้อย ไหนเอ้ย แดงน้อยครับ ใครมันมาถ่ายหนูอะลูก ใครมันมาถ่ายรูปหนู
ถ่ายใกล้บ่ล่ะ มันคือบ่เห่า
คราวหลังบ่ มันนอนอยู่ในกลุ่มมันหนามะม่วง ต้นมะม่วงน่ะ ถ่ายข้างๆ มันจะหน่อย เออ บ่กล้าปานใดดอก มันกับแบบว่าทูเต้าอยู่มันก็บ่เห่าดอก เออ แดงน้อยครับ ถ้าอีเหี้ยไหนมันเข้ามานะ โดดกัดมันเลยนะลูกนะ กัดมันเลย เออ กัดมันเลย อีไหนมันบุกรุกบ้านเรานะ โดดกัดคอมันเลย
มันนอนอยู่ผงกกม่วงมัน
เออ โดดกัดเลยลูก ไม่ต้องกลัว ใส่มันเต็มที่เลย เอาคอมันขาดเลย เออ อีเหี้ยอะไรมันมาเนี่ย มันชอบมาตรงนี้นี่ มันชอบมาเป็นหมารอบกัดนี่ ขี่รถวนไปวนมาเนี่ย ไง มาเบิ่งเอาพี่น้อง
อายุ 7-8 ปีแล้วเด้หนูพี่น้อง อายุเขา 7-8 ปีแล้ว เขาถือว่าเขาเป็นคนแก่
เขารูปหล่อแล้วนะ เขาหล่อนะ รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นแล้วนะ เขามีหนุ่มๆ มีหนุ่ม เออ ไม่ใช่ดิ เขามีอีแก่ๆ มาจอบมอง อยากจะมี อยากจะเป็นผัวแดงน้อยหรือเปล่า
อยากจะเป็นเมีย
ฮะ
อยากจะเป็นเมีย
เอ้าเหรอ เอ้า บางคนมันก็เป็นผัวก็มีไง มันมีหมดไง มันมีหลายประเภทไง อยากได้แดงน้อยเป็นเมียมั่งก็มี อยากได้แดงน้อยเป็นผัวมั่งก็มี นั่งลง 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 มานี่ มานี่ มานี่
นั่งลง
หยุด นั่งลง บอกให้นั่งก็นั่ง เอ้ย รูปหล่อจังเลย รูปหล่อจริงๆ รูปหล่อจริงๆ เฮ้ย ใครมันมาถ่ายรูปหนูนะ กดมันเลยนะลูกนะ ยังมีฟันหรือเปล่าให้แม่ดูสิ
ฟันมัน
เฮ้ย รูปหล่อ เดี๋ยวเย็นนี้กินไก่
นอนอยู่ในเขาลอยถ่าย
เดี๋ยวแม่ซื้อไก่มาให้
เดี๋ยวเบิ่งกล้องเขา
โอ้ย มันก็แฮ่ๆๆ แบบนี้แหละ ก็ถ่ายแบบถ่ายกล้าๆ กลัวๆ เนี่ยแหละ ถ้ากูเปิดประตูไว้เซิร์นละ สูสิได้ถ่ายมันได้ มันสิโดดกัดสูนะ เออ พวกหมารอบกัดเอ้ย กระจอกเอ้ย อีพวกกระจอก นักเลงเขาเฮ็ดแบบนี้บ่ นักเลงกระจอกแบบสูนั่น เออ เอาไปคิดว่ากูแน่ กูทำให้มึงแบบไม่ต้องมีความสุข กูทำแบบมึงไปไหน พุ่น ตุ๊กตาอีลินกังก็อยู่ในนั้นในรั้วไง ว่าซั่น เอาไปละ เอาไปให้ลูกสู กูทานให้มาเอาหน่อย อยากได้เอาไปเด้อ กูทานให้ลูกหลานสู ถ้าลูกหลานสูบ่มีเล่น ลูกกูมันมีหลายโตแล้ว
เออ อยากได้อีหยังครับอันนี้
อยากได้อิหยัง อยากกินขี้เด้ กองขยะเด้ เผาขี้มานานี่เด้ เดี๋ยวมาถ่ายกองขยะนี่ นี่เด้ นี่เด้ กูเผาขี้ลูกกูนี่ สู้เห็นบ่นี่ ขี้มาหน้ากองเต็มอยู่นี่นะ ฮะเด้ ถ้าลูกหลานสูบ่มี สูถามหาตุ๊กตา ตุ๊กตาอีลิงกังอยู่ในรั้วน่ะ อยากได้ก็ไปให้ซะ กูบริจาคให้ลูกให้หลานสูนะพุ้นนะ กูเอาทิ้งแล้ว ของลูกกูบ่อึด เออ ของลูกกูบ่อึดใช้ ว่าซั่นซะ ทานให้สู สูอยากได้ก็นะ มาเอาโลด กูให้ เนาะ เด็กน้อยเนาะ โอ้ บรรยากาศ